ตาตัวไหนไป อ้าวไปหรรษาไม่กระโดดใส่แม่เดี๋ยวแม่ปิดแอร์ก่อน อ้าวไปเอาตุ๊กตาไหนไปพาเพลินอ่ะ เอาไป ไอจิ๋วรอพี่ก่อน กลับมารอพี่ก่อนหรรษา ดู เดี๋ยว เดี๋ยว ป้าอยู่หรือเปล่าแน่แย่งตุ๊กตาพี่ไปป้า เอาจะปล่อยออกไปแล้วนะ นี่ เดี๋ยวออกนอกร้านไป ไปเอาจามชามข้าวให้แม่ไปไหนไม่ต้องไปหาป้าลูกมานี่ มาเอาชามข้าวให้แม่น่ะ พาเพลินเอาชามข้าวลูก อ่ะเอาตุ๊กตามา ชามข้าวก่อน ไม่กินข้าวหรอ เอาชามข้าวมา ไป
ใครคิดถึงพี่เกอร์รอดูท้ายคลิปนะคะ
นำหน้าไปสิลูก เดินนำหน้าไป เดี๋ยว นี่เลยที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับพาเพลินนะคะวิตามินบำรุงข้อนะคะ ใส่2 เม็ดเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนี่แบบนี้นะ หัดใส่ลงไปเลย นี่2 เม็ด มา เดี๋ยว หยุด คอยนะคะเพลินนั่งคอยก่อนไม่ หยุดสวัสดีสวยๆดีๆน่ารักน่ารักดีๆใหม่เอาใหม่ รักไก่ตลอด ส่วนจิ๋วเนี่ย กินตั้งแต่8 โมงแล้วไหนไหนนั่งให้แม่ดูดิ คอยก่อนจิ๋วมากินตั้งแต่8 โมงแล้ว จิ๋วเนี่ยเขาก็จะมีวิตามินบำรุงของเขานะคะเดี๋ยวแม่โออะให้ดูแป๊บหนึ่งส่วนหนูจิ๋วนี่เขากินตัวนี้ค่ะเพชรซีเล็กโอเดิมนะคะก็คือบำรุงผิวหนังและขนเพราะจิ๋วชอบคันที่ตัวแล้วก็ลูกอะขนน้อย <laughs> ก็เลยจะแบบว่า
ไม่ได้
ให้กินบำรุงขนไปเลย
ยังกินไม่ได้ตอนนี้ ยังกินไม่ได้
หนูกินไปแล้วเมื่อเช้านี้ป้าใส่ไปในอาหารให้
เออกินไปแล้วไงกินอะไร
หนูต้องกินแค่วันละ1 เม็ดน้ำหนักหนูยังไม่ถึง30
มันอร่อยเหรอ
โล
อร่อยใช่ไหม
ชอบเพราะว่ามันเป็นวิตามินสำหรับเคี้ยวได้เลยไงคะไอจิ๋วมันเคี้ยวได้ไม่เหมือนพาเพลินนี่นะคะ
แก หือ
เกอร์ แล้วทำไมเวลาน้องอยู่หนีอ่ะ ฮะ ทำไมหนีอ่ะเวลาน้องมา ฮะแม่ไม่ให้ขนมหรอกนะเพราะเกอร์อ้วนฮะ เนี่ยเกอร์อ้วนไทเกอร์อ้วน ขนก็หนานะทุกคนเดี๋ยวขยำให้ดู เนี่ยเห็นปะ เนี่ยขนมันหนามากแต่ว่า มันอ้วนขึ้นเพราะเนื้อมันเพะ อาจจะเป็นเพราะหมาแก่ป่ะไม่ค่อยออกกำลังกาย ฮะ อาจจะไม่รู้ว่าที่บ้านเปลี่ยนอาหารป่ะแต่ว่ามันอ้วนอ้วนชิคเก้นนะชิคเก้นอ้วนมะ ชิคเก้นไม่อ้วน แต่ก็ดีละ แม่มาแล้วแม่มาแล้ว แม่มาแล้วเอายังไงยังไง ยังไง ทำไม ดีใจเหรอ เหรอ ไหนใครดีใจมั่ง ใครดีใจมั่งพาเพลินน่ะแหมมองแต่คางอ่ะพาเพลินนะแม่น้อยใจนะมองแต่คาง ไหนหรรษา หรรษา ไหนดีใจมากทำยังไง ดีใจมากทำยังไง ไหนดูสิ อ่ะนั่งลง นั่งลงสวัสดีค่ะแม่ก่อนดิหรรษา ไม่ละ แม่ก็ยกแขนไปเถอะ ไหนมาให้แม่หอมหน่อยใครดีใจมากอ่ะขอหอมหน่อยขอหอมหน่อยค่ะไหนไหนใครดีใจมาก ดีใจจริงหรือเปล่า ดีใจจริงเปล่า งั้นดีใจแม่ขอดิให้เอามาให้แม่ไม่ใช่หรอ ให้แม่ไม่ใช่หรอ หนูให้แม่ไม่ใช่หรอ ฮะ หนูให้แม่ไม่ใช่หรอ เออ <laughs> ให้แม่ก็ต้องให้แม่สิ เออน่ารักมาก เอาเปล่า เอาไหมอยากได้คืนทำไงสวัสดีค่ะน่ารักน่ารักก่อน หยุดดีๆลงไปนั่งดีๆสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อนอีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่ง yes อ่ะเอาไป คืนไป ส่วนพี่สาวคือ จ้องแต่จะกินขนม ไม่เลยเห็นไหมทุกคนแม่โอแบบผิดเองแหละที่ช่วงมาเอาน้องมาเลี้ยงเดือนแรกอะเปขนมมันหนักไม่อยากให้มันนอยมันก็เลยเสียหมาเลยจะกินแต่ขนม เนี่ยจะกินแต่ขนมใช่ไหมหรรษา เออเอาไปนั่งตรงนู้นเลยพาเพลินอ่ะไม่ต้องเลยอ่ะพาเพลินจะกินแต่ขนมมาแม่ไม่โอเคอ่ะขึ้นมานั่งสวัสดีค่ะแม่ก่อนสวยๆก่อนเร็วๆ ขึ้นมาดูบนนี้ แล้วหวัดดีน่ารักน่ารักก่อน ทำยังไง น่ารักน่ารักเขาทำยังไงกัน อ้าวหวัดดีน่ารักน่ารักก่อน เนี่ยไม่ใช่จ้องจะกินเห็นไหมหันไปที่คางอีกแล้ว แล้วมาเถียงว่าสอนเขาเอง เออเดี๋ยวจะเลิกให้แล้วโอเคไหม โอ้โห น่ะน่ะน่ะแล้วก็แม่ก็ต้องให้อีกไม่ให้ก็เดี๋ยวพี่ๆก็ว่าอีก หักดิบไปเลยดีกว่า รู้จักไหมหักดิบอ่ะ อ้าวไอจีนี่ไอจีวันนี้ ท้องเสียหายแล้วกินปกติได้ อะไร อะไร คือแม่โอ๋อะ กำลังตัดคลิปว่ายน้ำอยู่มันคงได้ยินเสียงลูกบอลปี๊บปี๊บอะมันฟางขี้ตาลุกมา ฮะ อะไร ไหนดูดิมันเป็นอะไร มันเป็นอะไร ฟางขี้ตาแล้วไม่มีอะไรไม่มีเสียงปี๊บปี๊บอะไรเลยนู่นปี๊บปี๊บในตะกร้านู่นไปนะปี๊บปี๊บในตะกร้านะ